สวัสดีครับ ตอนนี้เฮาอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ตอนนี้ออกมาจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ประมาณ 7 กิโล 8 กิโลนี่แหละครับ อยู่ถนนสี่เลนตัดใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหารครับ อันนี้เฮาก็สิแวะ ในระหว่างทางนี่ครับ มันจะมีสวนสงฆ์บ่หรือว่าจั่งใดนี่แหละ อุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทครับ อยู่บริเวณริมทาง ฮิมทางนี่แหละ หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ สวนสงฆ์อยู่ทางซ้ายมือนี่แหละครับ มันจะมีรูปปั้นของหลวงปู่ เฮาก็สิแวะเข้าไปกราบสักการะขอพรเพิ่นเพื่อเป็นสิริมงคลครับ กับตัวเฮาเอง ผู้ใดเดินทางเส้นนี้ อยากแวะกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลกับเจ้าของกะเชิญเด้อครับ ห่างจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ออกมาประมาณ 10 กิโลนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ โดยประมาณครับ กะพื้นที่จอดรถกะสะดวกสบายอยู่ครับ องค์รูปปั้นหลวงปู่เพิ่นกะสิอยู่ฮิมทางนี่แหละครับ บ่ได้เข้าไปเลิกดอก อยู่ฮิมทาง เข้าจอดง่ายๆครับ เดินทางผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับเจ้าของได้ครับผม ถนนสี่เลนตัดใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหารนี่แหละครับ ถนนหมายเลข 12 ใหม่นี่แหละครับ ออกมาจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ประมาณสัก 10 กิโลก็ฮอดครับผม นี่ครับขับรถออกมาเรื่อยๆ ถ้าเฮา เหลียวเห็นนั่น หลังคาสีแดงๆแต่ไกลๆนี่คือใกล้แล้วครับ นี่ครับ ใกล้สิฮอดหลวงปู่แล้วครับ นี่ครับหลวงปู่จะ นี่ครับ อยู่ทางขวามือครับทางนั้น เพิ่นกำลังก่อสร้าง นี่ครับหลวงปู่สิอยู่ทาง ซ้ายมือครับ นี่ครับ เราสามารถเลี้ยวเข้าไปจอดรถ เลี้ยวเข้าไปกราบไหว้สักการะได้ครับ นี่ครับฮอดแล้วครับ นี่ครับ ฮอดแล้วครับหลวงปู่ ศิลาสิริจันโทครับนี่ครับ นี่ครับ เพิ่นอยู่ ริมทางครับนี่ ริมทางที่ ถนนหมายเลข12ใหม่ซึ่งไปทางพุ่นนี่ก็สิไปมุกดาหารครับ ถ้ากลับไปทางพี่จะไป จังหวัดเข้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฟากทางพุ่นสิเป็นอุทยานของเพิ่นอุทยานหลวงปู่สิริจันโทครับทางพุ่น เข้าไปกราบไหว้บูชาสักการะได้ครับ แต่องค์หลวงปู่เพิ่นสิอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ครับ ขึ้นไปกราบไหว้สักการะได้ครับ ก็สิมี รูปปั้นไก่รูปปั้นช้างครับ อยู่นี่ครับ นี่ครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ นี่นะครับสามารถมากราบไหว้ขอพรเป็น เพื่อความเป็นสิริมงคลกับเจ้าของได้ครับผม